สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องบ้าน เล่าเรื่องการต่อเติมบ้าน ของพ่อกับเพื่อนบ้าน ว่าเขาไปเอาไม้มาจากที่ไหน ที่จำได้คือบ้านที่เราอยู่ตอนเป็นเด็กๆ จะเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่ จะมีตัวบ้านที่เป็นห้องนอน เป็นห้องนอนใหญ่ที่คนในครอบครัวจะมานอนรวมกัน พ่อแม่ พี่น้อง ยาย จะกางมุ้งเรียงเรียงเรียงกัน นอนในห้องนี้ แล้วจะเป็นห้องเดียวที่ปิดมิดชิด จะมีประตูหน้าต่าง ผนังบ้านฝาบ้านก็จะเป็นไม้ พื้นที่เป็นไม้จะไม่ละเอียดและไม่ค่อยดี เวลาเราเดินก็จะขยับค่ะ ยวบยาบยวบยาบ แล้วคนสมัยก่อนสร้างบ้านเขาก็จะสร้างตามภูมิปัญญาของเขาค่ะ พื้นแต่ละแผ่นก็จะมีช่องว่าง พื้นแต่ละแผ่นก็จะมีรู เวลาเราเดินเราก็จะมองเห็นข้างล่าง จะมีรู จะไม่แนบสนิท แต่จะเป็นไม้ค่ะ ความละเอียดจะไม่ค่อยมี แล้วไอ้รูตรงนี้แหละ ก็คือรูที่มีประสิทธิภาพ เวลาตอนกลางคืน เวลาปวดเยี่ยว เราก็ไม่ต้องลงไปข้างล่าง เราก็จะอาศัยรูนี่แหละค่ะ เยี่ยว คือเวลาปวดเยี่ยวเราก็จะไม่ออกมานอกห้อง เราก็จะมีจุดของเราเลยที่จะเยี่ยว อยู่บนบ้านนั่นแหละค่ะ จะเป็นรู ก็จะเยี่ยวอยู่ตรงนั้น เมื่อเยี่ยวทุกวันหลายๆคนเยี่ยวเยี่ยวทุกวัน เป็นหลายวันหลายเดือนหลายปี ไม้ตรงนั้นก็จะเหมือนกับถูกกัดค่ะ แล้วก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้น คิดว่าบ้านหลายๆคนจะต้องมีรูนี้ รูที่เอาไว้เยี่ยวเวลากลางคืน จะไม่ได้ลงมาเยี่ยวข้างล่าง สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้ามันก็จะมืดเนาะ ส่วนมากถ้าเกิดปวดเยี่ยวเขาก็จะไม่ให้ลงไปข้างล่าง จะให้เยี่ยวข้างบนเลย จะมีรูเฉพาะของเขา ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็จะเยี่ยวตรงนั้น สมัยก่อนห้องน้ำไม่มี สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าจุดตะเกียง ถ้าเกิดปวดหนักเราค่อยปลุกผู้ใหญ่ ปลุกพ่อให้พ่อพาลงไปข้างล่าง ทุกคนก็จะทำอย่างนั้น จะไม่ลงไปข้างล่าง อย่างเวลาเราต้องการปลดทุกข์ตอนกลางวันเราก็วิ่งลงทุ่ง วิ่งเข้าป่า แล้วก็แปลกใจถ้าเกิดเป็นทุกวันนี้ก็มีนะคะแบบนี้ คือไม่อยากลงไปเยี่ยวข้างล่าง เราก็จะมีกระป๋อง มีกะละมังเล็กๆ มีถังเล็กๆ เอาไว้เยี่ยว แล้วก็เวลาเราตื่นขึ้นก็จะหิ้วลงไปเท แต่สมัยก่อนทำไมเราถึงไม่ทำอย่างนั้น หรือว่ามันไม่ค่อยมีภาชนะพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันหาไม่ได้ ก็เลยต้องทำอย่างนี้ ก็คือเยี่ยวลงรูนั่นแหละค่ะ พอต่อมาค่อยมีห้องน้ำเริ่มที่จะทำห้องน้ำแต่ละบ้าน แรกๆก็อาจจะมีเป็นบางหลัง แล้วก็อาศัยไปขอเข้าของเขา ไปขอเข้าของเพื่อนบ้าน ต่อมาก็ทำเองทำห้องน้ำห้องส้วมเอง หลังๆมาก็เริ่มมีทุกหลังคาเรือน ก็ไม่ต้องไปขอใช้ของเพื่อนบ้าน แล้วก็ไม่ต้องวิ่งลงกลางทุ่ง นี่คือบ้านสมัยเก่า จะเป็นแบบนี้ พอเปิดประตูออกมาคือโล่งเลย พอเปิดประตูจากห้องนอนออกไปก็จะเป็นพื้นไม้ นอกชานบ้านจะไม่มีหลังคา จะมีหลังคาเฉพาะตัวบ้านที่เป็นห้องนอนแล้วก็ยื่นออกมาหน่อยนึง ส่วนนอกชานก็จะเป็นโล่งจะไม่มีหลังคา ถ้าเกิดเป็นไม้ก็จะเป็นไม้ที่ผุๆหน่อย เพราะว่าจะโดนฝนโดนแดด ตรงนอกชานส่วนมากก็จะเป็นโอ่งน้ำ แล้วห้องครัวก็จะอยู่ด้านข้างด้านใดด้านหนึ่ง ส่วนมากห้องครัวนี่จะเป็นไม้ไผ่ขัดแตะ หรือไม้ไผ่ที่เอามาผ่าแล้วก็ทุบๆๆแล้วก็ทำเป็นฝาบ้านผนังบ้านแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเป็นห้องครัวจะไม่ค่อยดี ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เกิดมานี่ก็จะโชคดีหน่อย คือที่บ้านจะมีประปาใช้ จะไม่ได้หาบน้ำใช้ จะมีประปาแล้วก็เขาก็จะต่อประปาขึ้นมาไว้บนบ้าน ตรงนอกชาน แต่ไฟฟ้านี่ยังไม่มี ตอนเป็นเด็กๆนี่คือจำได้ค่ะว่าเคยใช้ตะเกียง ได้ใช้ตะเกียงอยู่ระยะหนึ่งจำได้ว่าพี่ชายทำการบ้านเขาก็จุดตะเกียง ทำการบ้านก็ก้มเขียน ติดกับตะเกียงอะค่ะ ไฟจากตะเกียงก็มาไหม้ผมเขาจำได้ หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีไฟฟ้าเข้ามาค่ะ แต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะ จะมีไม่กี่หลอดที่อยู่ในบ้าน บ้านส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีนอกชาน นอกจากบ้านคนที่พอที่จะมีอยู่มีกินหน่อยค่ะ ที่จะหลังใหญ่หน่อย นอกจากหลังใหญ่แล้วบ้านก็จะมีฝาผนังรอบบ้าน ปิดมิดชิดค่ะ มีประตูที่จะเปิดปิดเข้าไปในตัวบ้าน สำหรับคนที่พอที่จะมีอยู่มีกินหน่อยก็จะเป็นคนที่มีนาเยอะ แล้วก็จะเป็นคนที่รับราชการ อยู่ในหมู่บ้านเนี้ยรุ่นแม่นี้คือเวลาเรียนหนังสือเขาจะไปเรียนที่วัดจะไปเรียนกับพระ พระจะเป็นคนสอนหนังสือ นี่คือรุ่นแม่ แล้วต่อมาพอเขาเริ่มที่จะสร้างโรงเรียน จะมีโรงเรียนในหมู่บ้าน เขาก็จะมีคนมาถามคนในหมู่บ้านค่ะ ว่ามีใครที่อ่านออกเขียนได้บ้าง อยากจะไปเป็นครูไหม ก็จะมาเดินถามในหมู่บ้านเลยว่ามีใครอ่านออกเขียนได้และอยากจะไปเป็นครู เขาก็จะให้คนนั้นไปเป็นครู สอนเด็กในหมู่บ้าน สมัยก่อนเงินเดือนก็ไม่กี่บาทเขาบอก จำได้ว่าเสร็จจากการเกี่ยวข้าวแล้ว พ่อและเพื่อนบ้านคนในหมู่บ้าน ได้ชวนกันออกจากบ้าน ไปตัดไม้มาทำบ้าน มาต่อเติมบ้าน ออกจากหมู่บ้านไปเป็นเดือนๆเลยค่ะ พอกลับมาอีกที เขาก็กลับมาพร้อมกับไม้ ไม้ที่เป็นต้นๆเลยค่ะ กองใหญ่มาก ตอนนั้นเราเป็นเด็กๆ เราก็คิดว่ากองใหญ่นะคะ รถที่เขาบรรทุกไม้มา เป็นรถ6ล้อ แล้วก็ไม่ใช่เที่ยวเดียวด้วยหลายเที่ยว ขนมาหลายเที่ยว แล้วก็เอาไปกองไว้ที่ทุ่งนาข้างหมู่บ้าน ตอนนั้นเป็นเด็กๆจำได้ว่าเราได้ไปวิ่งเล่นรอบกองไม้ ขึ้นไปบนกองไม้ วิ่งเล่นกัน รู้ว่ากองใหญ่มาก พอขนมาหมดแล้วเขาก็จะแบ่งกัน โดยการเอาไม้มาทำเป็นกองกอง สมมุติว่าเข้าไปกัน10คน ก็จะทำ10กอง ทำเป็นกอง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  อย่าให้แตกต่างกันมาก บางกองก็อาจจะมีต้นไม้ใหญ่ บางกองก็อาจจะเล็ก คือจะวางผสมปนกันไปค่ะ เพื่อแบ่งไม้กัน หลังจากแบ่งเป็นกองกองแล้ว เขาก็จะมาจับกันว่าใครจะได้กองไหน เพื่อความยุติธรรม โดยการจับไม้สั้นไม้ยาวค่ะ กองไหนที่ดูดีหน่อยก็จะเป็นไม้ยาว พอได้ไม้มาแล้วเขาก็จะช่วยกันขน ขนไปไว้ที่บ้านใครบ้านมัน แล้วก็เริ่มที่จะทำการแปรสภาพ และหลังจากนั้น บ้านหลายๆคนก็เริ่มเปลี่ยนไป รวมทั้งบ้านของเราด้วย จากที่มีนอกชาน ก็ไม่มี ตัดนอกชานออก แต่ตัวบ้านที่เป็นห้องนอนใหญ่ ก็จะยังคงอยู่ เพียงแต่ต่อเติมออกไป เพิ่มห้องออกไปข้างนอก แล้วก็ทำด้านหน้าออกไปยาวและกว้างขึ้น แล้วก็ทำฝาผนังเป็นไม้ เริ่มที่จะปิดมากขึ้น จากบันไดที่เป็นบันไดไม้ท่อนเดียว คือเป็นท่อนขนาดเนี้ย เดินขึ้น ก็ทำบันไดใหม่เป็นบันไดที่เป็นแผ่น ทำดีขึ้น เมื่อไม่มีนอกชาน จากบ้านที่ไม่มีประตูก็มีประตู แต่ผนังบ้านยังปิดไม่รอบ จะเหลือไว้ตรงที่ด้านที่หันหน้าเข้าหาเพื่อนบ้านค่ะ แต่จะมีไม้กั้นไว้ด้านนั้น แต่ยังไม่มีผนัง บ้านเพื่อนบ้านก็เหมือนกันค่ะ ก็จะต่อออกมาเหมือนกับที่เราทำ แล้วด้านที่หันหน้าเข้าหากันก็ยังไม่มีฝาผนัง พอทำต่อออกมาบ้านเรากับบ้านเพื่อนบ้าน สามารถที่จะยื่นมือหากันได้ จะติดกันมากค่ะ แล้วข้ามไปหากันได้ เกาะจากบ้านเราแล้วก็เกี่ยวไปหาบ้านเขาได้ เวลาเขามีกับข้าว เขาทำกับข้าวก็ยื่นหาเรา เราทำกับข้าวก็ยื่นหาเขา เวลากินข้าวเสร็จก็จะมานั่งตรงนี้ แล้วก็นั่งคุยกัน หลังจากนั้นบ้านแถบๆนั้นก็เปลี่ยนไป เริ่มที่จะทำปิดมิดชิดมากขึ้น บ้านก็จะเริ่มดีขึ้น กว้างขึ้น ให้ความสงสัยของเรา เราก็ ถามพ่อ เคยถามพ่อ ตอนที่เราโตขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยถามพ่อว่าพากันไปเอาไม้มาจากตรงไหน เขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากเสร็จการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เขาก็ชวนกันไปตัดไม้ ตัดไม้ที่เป็นต้นๆค่ะ ที่ป่าภูเขียว ไปอยู่เป็นเดือนๆเลยค่ะ การเลื่อยไม้ของเขาก็จะใช้เลื่อยใหญ่ค่ะ ที่ใช้สองคนอยู่กันคนละฟาก แล้วก็ดึงกันไปดึงกันมาค่ะ จะใช้อย่างนั้น เขาก็จะใช้เลื่อยตัวนั้นเลื่อย เขาไม่ใช้ขวาน เพราะว่าถ้าเกิดใช้มีดใช้ขวาน จะได้ยินเสียงตัด พอตัดได้เยอะๆ เขาก็ช่วยกันเข็นลงมาลากลงมา ถ้าเกิดต้นใหญ่มากๆ เขาก็จะขนไม่ได้ใช่ไหมคะ เขาก็จะเหมือนการเคลื่อนย้ายมันยาก เพราะว่าใช้แรงคนตอนนั้น เขาก็จะตัดเป็นท่อนๆ เพื่อที่จะกลิ้งลงมา เข็นลงมา ให้ได้ง่ายขึ้น สมัยก่อนความเข้มงวดก็อาจจะไม่มากขนาดนี้ เจ้าหน้าที่ก็ไม่เยอะ หรือมีก็อาจจะไม่ อะไรมากประมาณนั้น เวลาอยู่ก็อยู่บนห้าง ทำที่นอนอยู่บนห้าง เขาจะไม่นอนกับพื้น เพราะว่าเป็นป่า หนึ่งเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายมาทำร้าย และที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งคือไข้ป่า เวลาไปอยู่กับป่า เขาบอกแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกลัวเหมือนกัน กลัวสัตว์ป่ากลัวไข้ป่าก็กลัว แต่ก็ต้องเสี่ยงไป เพราะว่าอยากได้ไม้มาทำบ้าน คืออาศัยว่าไปหลายคน ก็ลำบากนะกว่าที่จะขนลงมาใส่รถได้ ไปหลายคนค่ะ ก็ช่วยกันทำ แต่ละวันก็คือเร่งทำกัน พอได้ไม้พอประมาณแล้ว กะว่าได้เยอะแล้ว ก็ให้คนคนหนึ่งลงมาตามรถ ลงมาว่าจ้างรถ ที่จะขน มาบ้าน จากบ้านเราไปที่ภูเขียวก็ประมาณ 80 กว่ากิโล ไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะ แล้วสมัยก่อนกว่าจะไปถึงก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันค่ะ ก็ประมาณ 40 ปีค่ะ ที่พูดมานี้คือประมาณ 40 ปี การเดินทางก็คงไม่สะดวกเท่าไหร่หรอก แล้วการที่จะขนไม้ลงมาอีกในระยะทาง 80 กิโล แล้วเขาก็ต้องขนตอนกลางคืน คือให้รถวิ่งมาตอนกลางคืน ที่จะมาส่งที่บ้าน เป็นรถ6ล้อ หลายเที่ยว กว่าจะหมด นี่คือจุดเริ่มต้นของบ้านที่เริ่มไม่มีนอกชาน ก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยไปเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้บ้านที่มีนอกชานแถวนี้จะไม่มีแล้ว นี่คือเรื่องราวเรื่องเล่ารุ่นพ่อไปตัดไม้ ที่ป่าภูเขียวมาทำบ้านมาต่อเติมบ้าน แล้วก็ไม่เคยเห็นพวกเขาไปกันอีกเลยนะคะ ครั้งนั้นคือครั้งเดียว จบคลิปแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ